สวัสดีครับ วันนี้มนตรีพาตะลุยนะครับ เช้านี้เช้าวันที่ 13 ธันวาคมนะครับ หน้างานอยู่ที่อำเภอซำสูงนะครับ จังหวัดขอนแก่น ขณะนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกานะครับ เป็นพื้นที่ของพี่โจ้นะครับ ขุดโคกหนองนานะครับ โดยใช้รถขุดซานี่นะครับ พื้นที่นี้ ที่ย้ายมาเมื่อ 2 วันก่อนนะครับ เมื่อวานหรือวันก่อน เนี่ยครับ เพิ่งทำได้วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วครับ เมื่อวานวันแรก เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ว่าทีมขุดของป๋าอุดมขุดถึงไหนละ เห็นอยู่ไกลๆนู่นครับ มาถึงก็เจอเจ้าตัวแสบสองตัวนี้ครับ น้องหมา ตัวเมียทั้งสองเลยนะครับเนี่ย คุณผู้หญิง กินอะไรกันนะ ฮะ สอบถามพี่โจ้ พี่โจ้เล่าให้ฟังว่าน้องหมาสองตัวนี้มีคนมาปล่อยไว้ที่หน้าบ้านนะครับ พี่โจ้รู้สึกสงสารก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ กำลังน่ารักเลย หาหนูได้บ่นี่สองตัวนี้ ไป ไป เร็ว ไป ไปหาหนู โอ้ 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 ขี้เล่นซะด้วยเนาะ มา ตามมา ไปดูรถขุด นี่ รูหนูนี่ มาดูนี่ โอ้ สองตัวนี้มันจะล่าหนูได้หรือเปล่าวะ ดีไม่ดีจะมานี่ ดีไม่ดีจะโดนหนูล่าเอานะนี่ สองตัวนี้ หนูเยอะนะครับ สอบถามลูกชายของป๋าอุดมช่างขุด เห็นว่าทำบ่วงมาดักไว้ ได้หลายตัวอยู่นะ เมื่อวานก่อนว่าได้สามตัว ตัวใหญ่ด้วย พื้นที่น่าจะพอมีอยู่พอสมควรแหละคิดว่า เพราะว่าพื้นที่อื่นเกี่ยวข้าวหมดแล้ว เหลือแต่ตรงนี้เมื่อวานนี้ เห็นเขา วันก่อนเห็นเขาพยายามเร่งรีบเกี่ยวออก เป็นข้าวร่วงข้าวหล่นครับ แล้วมันก็เลย หนูมันน่าจะกระจุกตัวอยู่ตรงนี้ เพราะว่าที่อื่นเขาเกี่ยวหมดแล้ว เริ่มงานแต่เช้าเลยป๋าอุดม เอ้าถอยระวังหน่อย ตกใจหมด นอน เจ้าสองตัวนำหน้าไปแล้ว ถ้านับวันขุดเต็มวันวันนี้ก็วันที่2ของการขุดนะครับเมื่อวานนี้ขุดวันแรก พื้นที่นี้ประมาณ2 ไร่ ที่ขุดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเจ้าของแปลงยืนคุมงานเลย ดูมุมนี้นะครับ เห็นมี เหมือนมีน้ำซึมออก มีน้ำซึมอยู่นะครับ ไม่ทราบว่ามองเห็นด้วยป่ะ มองเห็นด้วยตาเปล่านะ แต่ว่าผ่านกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า ในมุมมองที่ผมยืนอยู่นี่เห็นอยู่เป็นน้ำ ซึมออกมาอยู่ ขุดลงไปนิดนึงเจอเหมือนจะเป็นดินเหนียวนะ นิ่งเลยครับ เอาชมกันไปครับ กับการขุดโคกหนองนา โดยทีมงานดาบวินัยรถขุดนะครับอันนี้เป็น <coughs> ช่างขุด ของ ช่างอุดมป๋าอุดม แต่ง slope แล้วครับ รีดสวยๆ เดี๋ยวดูพื้นที่ข้างหลังนู้นเห็นไกลๆนู้นจะเป็น ต้นมะพร้าวน้ำหอม สวยเลยนะครับ ต้นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะคิดว่า งามหลายเอ้าวางท่อแล้วนี่ วางท่อน้ำเข้าน้ำออกตรงนี้ แล้วก็มาโผล่ด้านนี้ ครับ น้ำเข้าน้ำออก พาชมก่อน พาชมรอบๆก่อน งานน่าจะได้ประมาณ 30% แล้วล่ะ 30-40% แล้วล่ะ มาเมื่อวาน วันก่อน ยังไม่ได้ไถนี่ไถแล้ว โอ้ดินดำสวยมากครับ ที่เขาจะไถปลูกอะไรนะ เดี๋ยวต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ เพื่อนๆ น่าจะไม่ใช่นาปรังนะ น่าจะไม่ใช่นาปรังนะน่าจะปลูก ข้าวโพดหรือเปล่าแถวนี้ไม่เห็นมีนะข้าวโพด ตรงที่เรายืนอยู่นี้เป็นคันคูใหญ่นะครับ มีแต่หญ้าคาขึ้นนะครับนี่ก็ ถล่มเก็บ หญ้าคาเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ นี่นะครับสังเกตดูนะครับหญ้าคาเกลี้ยงละ เหลือแต่ตรงโน้นตรงโน้นยังไม่ได้ ขุดนะครับ
เขาเจาะบาดาล แค่10 เมตร1 เมตร
คันได้น้ำ
เป็นรูปแบบเปลี่ยน แบบแล้วแต่
ดีแล้วดีแล้ว
โอเคบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเนี่ยขอเนี่ย เดี๋ยว โอเคโอเคเอาวันนึงเอาหนึ่ง โอเคครับ
โอ้น้ำมันกินเล่นตัวนี้
แต่ปกติแล้วดินเหนียวบ่มีปัญหาครับพี่ครับมามาเดี๋ยว เป็นปกติดินเหนียวบ่เคยมีปัญหาพี่
เข้มบ่ครับ น้ำจืดไหมครับจืดดีคือจังน้ำสางนี่
ดีอยู่ ไว้ไปเจอดินเหนียวหรอบ่มีเข้มหรอก
ทันอ่ะไม่ได้เลย
ไหนอ่ะ
ลวดหายไปเลย
กินถึงกับลวดหายเลยเหรอ นายพราน
ยังติดอยู่เลย
โอ้มีเลือดจริงด้วยนี่ ของแท้ของแท้
ไม่ทันอ่ะ จะดูสายเกิน
โอ้ยยังไงกันเนี่ยนะเอาแก้มือใหม่นายพราน
ดูสายเกินไม่ได้เลย
คืนนี้มันหมานเด้อ นายพรานผู้ล่าหนู นายพรานผู้ล่าหนูได้เนี่ย ลูกชายปาอุดม พี่ดาบวินัยยืนคุมงานเองเลยครับตอนนี้ <laughs> มาเก็บภาพครับ มาเก็บภาพทั้ง ข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะครับ เพิ่งเสร็จ ภารกิจ บินโดรนก็มาเก็บภาพข้างล่างต่อ สำหรับท่านที่สนใจกันนะครับ สนใจติดตามผลงานงานขุดก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ ดาบวินัยรถขุดนะครับ จะมีการอัปเดต งานให้ชมในแต่ละวันครับและแต่ละแปลงสอบถามได้นะครับ แปลงไหน